สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็รับฟังนะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจกันตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเนาะพี่น้อง กดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้แน่พี่น้องเด้อ กดติดตามผมไว้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาก็เอาของเฮานี่ไปกดติดตามผู้อื่นได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ได้ฝังอยู่กับผมดอกครับ ซอยๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน เอา มื้อนี้ก็สิมีเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวดีนะครับ เป็นข่าวดีแล้วก็ด่วนนะครับ เพราะว่าคนที่ต้องการไปเฮ็ดงานในต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะที่เกาหลีนะครับ เป็นข่าวดีจากเกาหลี เป็นข่าวดีมาล่าสุด มาใหม่ล่าสุดเลยพี่น้องเนาะครับเนาะ อย่างหนึ่งก็คิดอย่างหนึ่งก็คือว่า <laughs> ลาว เขมร พม่า แม่นบ่พี่น้อง ลาว เขมร พม่า ก็อยากมาเฮ็ดงานบ้านเฮา เพราะว่าบ้านเฮาสถานการณ์บ้านเพิ่นกับบ้านเฮาก็ต่างกันเนาะ บ้านเฮาค่าแรงก็ได้หลาย บ้านเพิ่นแทบสิบ่มีงานเฮ็ด ค่าแรงก็ต่ำ ค่าครองชีพสูงแม่นบ่ครับ จั่งที่เฮ็ดคลิปไปเนาะพี่น้อง มันก็คือกันกับคนไทยเฮา ถ้าคนไทยเฮาอยู่บ้านแม่นบ่ ก็คือว่ามันมีค่าใช้จ่ายจิปาถะ เฮาก็บ่อยากได้เงินเท่านั้น เฮาก็อยากได้ดิ้นรนมาหางานที่มันได้หลายกว่าแม่นบ่พี่น้องนะครับ ก็เลยเอาข่าวจากเกาหลีมาฝาก เกี่ยวกับแรงงานตามฤดูกาลพี่น้องนะครับ แรงงานตามฤดูกาลรอบนี้นะครับ กระทรวงแรงงานประกาศออกมาแล้วนะครับ วันที่ 26 27 28 นะครับพี่น้อง เพิ่นสิมาทำสัญญา MOU นะครับ ก็คือว่ากับเกาหลีใต้ครับ MOU กับเกาหลีใต้ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดข้อตกลงต่างๆ ว่าอันนั้นอันนี้ เดี๋ยวเฮาก็มารอติดตามอีกต่อไป เพิ่นหลังจากที่เพิ่นลงนามหั้น MOU กันเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็คือมีแบบนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ รับ ผู้ที่นะครับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 25 ถึง 45 ปี นะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับ25 ถึง 45 ปีนะครับเพิ่นสิรับนะครับเพิ่นสิเปิดรับแล้วก็ ทั้งหญิงทั้งชายนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ คือ ถ้าเป็นไปได้ ให้ คุณผู้นั้นคนผู้นั้นนะครับ มีใบเกี่ยวกับลงทะเบียนการเป็นเกษตรกรมาก่อนแห่งดีนะครับพี่น้องเอาใบนั้นมายืนยันการลงทะเบียนการเป็นเกษตรกร ได้ตั้งแต่1ปีขึ้นไปนะครับพี่น้องมองหันแห่งดีนะครับอันนี้ที่สำคัญเลยนะครับแล้วอย่างที่2ก็คือว่าถ้าบ่มีใบลงทะเบียนเป็นเกษตรกร คุณก็จะต้องมีประสบการณ์ในด้านการ ทำงานพวกเกษตรมาก่อนนั่นบ่ครับพี่น้องผมเชื่อได้เลยครับพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องที่สิมาเนี่ยที่ลงที่สมมติว่าสมัครสิมาเนี่ยก็ต้องฮู้โตว่าเจ้าของมักเรื่องเกษตรเฮ็ดเกษตรเป็นอยู่แล้วนะครับแต่ละคนต้องเฮ็ดเกษตรเป็นอยู่แล้วเพราะว่างานตามฤดูกาลเป็นงานอีหยังพี่น้องนะครับก็คืองานสวนงานเกษตร นะแล้วก็งาน ฟาร์มนะครับพี่น้องงานโรงงานสิบ่มีนะครับส่วนใหญ่สิเป็นเกษตรกรรมนะครับสิเป็นงานสวนนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือสำคัญ ที่สุดที่พี่น้องอยากได้ยินก็คือว่าบ่ต้องเรียนภาษานะครับบ่ต้องไปเสียเงินเรียนภาษาบ่ต้องได้สอบนะพี่น้อง ฟังดีๆนะครับบ่ต้องได้เรียนภาษาแล้วก็บ่ต้องได้สอบนะครับ ก็คือว่าเฮาสามารถที่สิไปสมัคร กรมแรงงานนะครับเดี๋ยวรายละเอียดหลังจากที่เป็นประชุมแล้วผมสิฟ้าวออกมาแจ้งให้พี่น้องว่าสมัครตามแรงงานจังหวัดหรือว่ามาสมัครที่กรมแรงงานในกรุงเทพเลยเนาะพี่น้องเนาะรออีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นข่าวดีสุดๆเลยครับพี่น้องแต่ว่า เฮา ต้องเตรียมร่างกายเฮาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ที่สิมาถ้ามางานเกษตรแม่นบ่ครับพี่น้องเกษตรนี่บ่แม่นว่าอยู่แต่ในฮ่มเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าอยู่แต่ในเฮาเด้ครับ ออกข้างนอกแดดก็ร้อนจังซี่นะพี่น้องงานสวนอยู่ข้างนอกอาจสิอยู่ข้างนอกอยู่ในฮ่มแน่จังซี่นะพี่น้องเนาะหนาวก็หนาวเป็นตะนายเกาหลีนะครับ ร้อนก็ร้อนเป็นตะตายพี่น้องนะครับ ต้องเตรียมร่างกายเตรียมใจมาให้ดีนะครับพี่น้องแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับอาจสิบ่ได้เสียอีหยังมากมายอาจสิได้เสียเฉพาะค่าธรรมเนียมลงทะเบียนนี่หยังแค่นั้นล่ะพี่น้องนะครับแล้วก็ค่ารถค่าล่าเฮาเอามากินนำจังซี่ล่ะพี่น้อง แล้วสัญญานะครับ สัญญาอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสัญญามีแค่5เดือนนะครับสัญญามีแค่5เดือนนะครับสัญญา5เดือน ต่อได้ หรือต่อบ่ได้บางเทื่อมันขึ้นอยู่กับพี่น้องเองนะครับว่าพี่น้องถืกใจเจ้านายบ่นะครับถืกใจเฒ่าแก่บ่นะครับถ้า เฮ็ดดีถืกใจเฒ่าแก่เฒ่าแก่ก็ต่อให้ไปเรื่อยๆอันนั้นก็เป็นความโชคดีนะครับพี่น้องค่าแรงก็ตามค่าแรงของกรมแรงงานทุกอย่างเป๊ะๆนะพี่น้องนะครับ นั่นล่ะก็มันเป็นข่าวดีอีหลีเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย เปิดแรงงานตามฤดูกาลก็ บ่แม่นว่าสิรับคนไทยยังบ่ทันได้รับคนไทยเข้ามาแล้วก็มีแรงงานอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ พี่น้องที่มี สัญชาติเขาเอิ้นว่ามีผัวเมียเป็นเกาหลีแต่งงานเป็นเกาหลีจังซี่เชิญพี่น้องจากคนไทยมาเฮ็ดงานก็มีแค่นั้นเองครับแต่รอบนี้ก็คือว่า กระทรวงแรงงานของไทยก็สิมา เฮ็ด MOU เขาเอิ้นว่ามาตกลงอีหยังต่างๆให้เป็นรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับก็สิได้นำคนไทยเข้ามา เพิ่นสิ เขาให้เข้ามามื้อใดเดี๋ยวค่อยติดตามข่าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมก็สิดีใจกับพี่น้องทุกคนที่ ได้มาเนาะครับที่คิดว่าสิพร้อมที่สิมาเนาะครับเนาะผู้ใดที่เคย ไป เข้ามาเกาหลีแล้วเขาบ่ผ่านหรือว่าผู้ใดที่ เสียเงินไปทางอื่นแล้วบ่ได้เงินบ่หยังกะ นั่นแหละครับ โอกาสนี้แหละเป็นโอกาสที่ดีที่สุดคือผ่านกรมแรงงานแล้วก็ถือกฎหมายพร้อมนะครับเนาะเอาสรุปอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะก็คือว่าเกาหลีใต้ เพิ่น หลังจากวันที่26 27 28เนี่ยไปเนี่ยครับหลังจากที่เพิ่นเฮ็ด MOU แล้วเนี่ยเพิ่นสิรับแรงงานไทยนะครับเพิ่นสิรับแรงงานไทยอายุตั้งแต่25ถึง45ปีนะครับแล้วก็ ถ้ามีลงทะเบียนเกษตรกรได้ตั้งแต่1ปีขึ้นไปแห่งเป็นการดีนะครับถ้าบ่มี ก็คือต้องมีประสบการณ์ด้านงานเกษตรมาก่อนแม่นบ่ครับพี่น้องข้อที่2เนาะครับข้อที่3แนวดีอย่างหนึ่งก็คือ บ่ต้องได้เรียนภาษานะครับบ่ต้องได้เรียนภาษาบ่ต้องได้สอบนะครับพี่น้องสอบก็บ่ต้องได้สอบเรียนภาษาก็บ่ต้องได้เรียนอย่างที่4ก็คือ นะครับ สัญญา ได้5เดือน ต่อได้บ่ได้ขึ้นอยู่กับพี่น้องเองว่าพี่น้องเฮ็ดดีบ่ดีส่ำใดเฒ่าแก่เอาหรือบ่เอานะครับแล้วก็อย่างต่อไปก็คือค่าใช้จ่ายแค่บ่เท่าใดเองเนาะครับพี่น้องก็สิอาจสิมีค่าลงทะเบียนนะครับแล้วก็ค่าเดินทางค่าอยู่ค่ากินของเฮาแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญผมยังบอกว่าให้เตรียมร่างกายให้ดีโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ผมก็นำข่าวดีมาฝากอย่าลืมกดติดตามผมไว้ครับอีก 2-3 มื้อเดี๋ยวหลังจากวันที่28ไปเพิ่นก็สิฟ้าวมีข่าวมาบอกผมก็สิแจ้งให้พี่น้องอีกทีนึงเนาะขอบพระคุณหลายๆพี่น้องสวัสดีครับ